ขอกินข้าวนำ เอา
ข้าวมีบ่ล่ะ เออ เอาให้
เอาข้าว เอาข้าวนะ
ให้มันกิน
หิวข้าวว่ะ เอื้อยมาให้เลย เอาให้เลย
เอาข้าวไป เดี๋ยว บ่แม่น บ่แม่น
เดี๋ยวเอาข้าวให้ เอาข้าวให้ มาไสล่ะครับ
มาไปเก็บของเก่าตายายครับ
ฮะ
มาเก็บของเก่าตายายครับ
เก็บของเก่า
มากับไผลูก ไปกับไผ
ไปกับตายายครับ
ตายบ้านอยู่ไสน่ะ
บ้านอยู่สกลครับ
อ้าว คือมาไกลแท้
มาเก็บขยะครับ
อ๋อ นอนไสเนี่ย
ศาลาขาป้อมตำรวจครับ
อ๋อ เนาะ
ไปเรื่อย
นอนหม่องใดนะ
นอนกับแฟน
อ๋อ นอนอยู่ข้างป้อมตำรวจหน้าวัดนะ
หาเงินซื้อนมให้น้องผมครับ
อ๋อ
40 บาทนะ
เอา ให้เอาให้เด้อ
เอาเขาไปนี่
มีจักคนละน้อง
ฝาแฝดสองครับ
มา มีแฝดสอง
เอาเป็นแฝดวะ มีฝาแฝดวะ
เป็นผู้ชายครับ
อยู่หม่องใด อยู่หม่องใด อยู่
ขาป้อมตำรวจเนี่ยหน้าวัด
อ๋อ
มีแต่คนอยู่สามสี่คนมา
แฝดสอง
เพิ่นสิกินอยู่บ่
เพราะว่าละเข้าเลยลูก เดี๋ยวแม่นี่อยู่ใกล้นี่ เดี๋ยว
เออ เอาให้ เอาให้
เอามาสามสี่คนเขาสี่คน
สามสี่คนก็เป็นเจ็ดถูกแล้ว
หืม
สามสี่คนก็เป็นเจ็ด
ใช่
เออ ห้าหกคนก็เป็น 11 สองสามคนก็เป็นห้าเนาะบ่ครับ
เอาให้ได้เลย
เออ เอาไปกินเด้อเด้อ
เอาไปกินเด้อ เอา คือกล้าขอล่ะ คือเห็น คือกล้า
ให้น้องนะครับ
เงินซื้อนมให้น้อง
ขาดแค่ 40 บาทครับ
ขาด 40 บาท ขอเงินซื้อนมให้น้อง
เอา ไอ้มีส่ำนี่ เอา ไอ้มีเงินส่ำนี่เด้อ
ได้เขาก็มีเงินนำวะ
ครับ
ไปซื้อนมให้น้องเด้อ
ซื้อนมให้น้องเด้อ
เอาไปซื้อแนวอื่นได้ลูกได้
เออ เออ คือกล้ามาขอเนาะ เอาให้ เอาให้ เนาะ เมื่อกี้กำลังนั่งกินข้าวครับ มีเด็กน้อยแบบว่า มาขอข้าวกินนะครับ ก็เลยเอาให้
ให้แต่ข้าวนึ่งว่าเหลือ
มันเหลือ ข้าวแม่เหลือ
นึ่งมากิน นึ่งมากินแล้วมันเหลือพอดี
เหลือไก่ ให้ไก่ที่เพิ่นเหมาแหละ ตอนแรกว่าจะไปแจกคนอื่นนะแม่เนาะ ก็เลยเอาให้
พอดีเลยให้
ก็เลยให้เงินนิดนึง เอา ตอนนี้เฮาให้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
ให้ได้
โอเค
เขาก็บ่มีหม่องกินหม่องเห็นคนแหละ เขาบ่กล้าเว้ากล้าขอ ก็คือสิบ่ได้กิน
เขาคือหิวแหละเนาะ
เขาบ่ต้องอยาก
โอเค สำหรับคลิปนี้ บ่าวเบียร์ไทยท่านบดีครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ